เออ มาทางกล้องเด้อ มาทางผู้ถ่ายรูปไม่แห้งเนี่ย
ฟุตบอลนี่เตะฟุตบอลใส่กล่อง
เตะฟุตบอลใส่กล่อง เออ ไปว่า
มันสิเศร้าแกงในถ่ายมันเบา
หลายคนอยู่กับหมู่บอกโปกเนาะหมู่บอกโปกหมู่นี่แน่
ก็หลายคนอยู่ดิ
เขาเบิ่งใส่กันแน่ มึงเตะขัดตัวเมียมาใส่ทงกันตัว ขัดคนมันทงกันบ่
เรียนตัวทันเรียนก็ต้องเรียน
เฟิร์สลงไปเฟิร์ส น้ำปิว
เป็นนั่งบ่พายเป็นนั่งนักเนี่ย
ถ่ายเอาถ่ายเฮียก็ได้มันลำดาบอยู่เรื่อยหลาย แต่เบิ่งวิดีโอหันก็ยังลำดาบอยู่ แต่งไว้เรื่อยแน่
แต่ว่าต้องขอตีไปก็บ่ได้โอ้ย ไปเลย ไปเรา ไปเหี้ยเรียกไปพ่ายแต่ว่า มีผลแน่เด้อไปพ่ายก็ได้ โอ้ย
เป็นยังไงมึงตัวไหม หัวสามคนเลยนะ เดี๋ยวเบิ่งหุ่นนะหุ่นก็เป็นไปยังลงไหนน่ะ เดี๋ยวต้องลงมาสลับ
นั่นน่ะ เบียนดูเฮ้ยเบียนมาไหมมา
เขาบ่ได้ซื้อดอก
เส้นไส้เลี่ยง
มันอัดเขาบ่ทันได้
แต่ว่าคำนั้นเส้นไส้เลี่ยงเรียบุญนั่นแซ่ลำน่ะ ก็เส้นไส้เอา
มาล่าหัดไปเลย
พ่อมาว่ามาไหม
ไว้ซากูพ่อนั่นเออ
ฉันมันยังแลน อย่าล็อกแหลกแลนดี แต่ว่าคน
ถ้าเรานี่ใส่มันก็เป็นลายต่างเลยนี่
บ่แลนเลย
ขึ้นมาเดี๋ยวเรานั่นไปอยู่เดียวนี่
ทางนั้นเขาได้เปรียบได้เขาได้เศร้าเขาได้พักผ่อนก่อนเนี่ย ทางนั้นเขาพักผ่อนเลยน่ะ
อุ้ยมันยังจ้องบ่ลงนะ ยา
บ่
ดึง
แขนหนึ่ง
เอ้ยกันที่ท่าเอา
เออ
แล้วเข้ากับสาลงแล้วเว้ยบาดนี้ เออ ลำดาบเออ
อย่าตามกันเด้อ
เอ๊ะ
เอาหักไป
ทำการแล้วเศร้าเลย บักสวยสวยคุยได้แล้ววันนี้
สวยเด้อ
บักสวยคุยได้แล้ววันนี้ สวยสวยยายยิ้มยายยิ้มถ่ายวิดีโอได้ดิยายยิ้ม
เบรกเรือ
บาทกี่ได้รวดบาทนี่ เป็นล่ำเลย ล่ำเลย บาท ร้อย การขี่เส้นลวดบ่บาทนี่
จับเมียไปน้ำจับเมียไปน้ำ เวียนมาไหม
เขา
มา
บ่ได้ซื้อดอก
เส้นไส้เลี่ยง
มันอัดเขาบ่ได้
แต่ว่าคำนั้นเส้นไส้เลี่ยงเวียบุญนั่นแซ่ลำน่ะ ก็เส้นไส้เอา
เฮ็ดไว้ได้หน่อยไว้มันก็ตาย มันตัว
ไอ้ตะเกียนทองทางไหนทางขัวบ่ ทางขัวเลยเนาะ
นี่ทั้งสี่
ฟัง เออหุ่นต้องฟังหรอกเว้ย
ไม่เอา
ฟังน้องบ่ตะเกียนทองน้องบ่
เฮ็ดเฮ็ดเตียนเฮ็ดเฮ็ดเตียนดงๆซื่อๆซั่น
เออแม่น
ตะเกียนทองมากกว่าได้บ่
เทียนทองมาควันเด้อบาด
บ่แม่นจักเมตร
แม่น
มาเบิดแต่ทั่วบ้าน
โอ้ยบ่ไหวแล้ววะนี่
แม่ไปสู่ลำขาวได้
คนบ่เว้ย ตัวนี้บ่ได้แท้บาท เจ้า
เจ้ามัน
มันแม่นบ่เลย คนลำขาวพี่บ่
หาทางมาก่อน
ได้ไปสู่ลำขาวได้
นั่นเห็นบ่
ไพ่ก็ไพ่ไพ่ คันบ่เปลี่ยนคนลงทางก็บ่สร้างสนาม
ได้เลยจุ่มด้วยพี่
เขาบ่ได้อีกแล้ว
คำคิว
จังทำแม่ครับปิวว่าทางนี้
ทางนี้อยู่ตะการเด้อทางนี้
สั่งมาจากกะเลียงจากพม่า
นี่ละคำปิวปลอมกินข้าวปากคำปิวปลอม ไม่คุยไร
2-3 คน
เด่นมาเลยไหมไพ่แล้วมาได้
กินคนละจานสองจานไป
ขาดแห้งมาดิ โอ้ได้น้ำเงินได้น้ำเงินเอา
เหนือน้ำเงินตับเหนือน้ำเงินตับ
ฮะ โอ้เหมือนน้ำเงิน
ตัวหาหนึ่งตัวหาหนึ่ง
เอาฟังไหน เอาคุณแน่นอนเอาน้ำเงินแน่น่ะ
นะกูเล่นน้ำเงินดิ
2 ต่อ 12
กูเล่นน้ำเงิน
ต่อ 12
2 3 1 3 1 ต่อ 3 1 เร็วๆต่อ 3 1 ยาวเบิ่งเลือดเหรอ
โอ้เนี่ยมันด้านกับป้า ด้านเขียน เนี่ยมันด้านก็ได้ดอกนี่เนี่ย
น้ำพุ่นเงินน้ำ น้ำเงิน
ตัวรับเลยได้ฟังนั่น
โอ้ยขาดผู้สู่บรรดาดอก
มาซิ่งเนี่ยนี่ คันเดียวเสียเอาไปซิ่งที่มุมนี่
ไอ้มันงัดกันมัน
นี่น้ำเงิน
กันแล้วสุดแดง ดูกันแล้วฟังพูด
ผ้ากันแล้วผ้ากันแล้วประธานนี่นักผ้า
แห้ง
จะได้คออย่างจุกจุก มันคือกว้างอยู่ เสียเลย เอาไปสูสีสูสีสูสี สูสีได้เงินโอ้แดงแดง แดงแดง เร็วเร็ว เฮ็ด ได้เฮ้ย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 โยกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเร็ว เร็ว เฮ้ยเฮ้ยแดงตามอยู่แดงตามอยู่ บ่ทันบ่ทันบ่ทันเว้ย บ่ทันโอ้ยดีดี โอ้ไปดีวันทำเงินไปดีว่ะ
แพ้แห้งซ้ำแพ้หลายซ้ำบัน
โอ้แพ้ขาดเครื่องนึงเครื่องนึง แพ้เครื่องแล้ว
แพ้ขาดเลยบันเอาหัวโล้นบ่สูได้เว้ย
ว่าอะไรดีเลยว่าน้ำเงินเนาะ ไปไทยน่ะแหลมไงผม ไปไทยน่ะแหลมมาไทย ครับนี่ไปไทยแล้วผม